คนวันเสาร์จับได้ใบแรกคือกรรมะนะครับ ปีหกหกที่ผ่านมาเป็นปีที่ นี่คือสภาพ เหนื่อยอี้อาย เหนื่อยอี้เอี้ย เหนื่อยอืมอุดอุด เหนื่อยจนไม่รู้จะอยากจะพูดเป็นภาษามนุษย์ อะไรอ่ะ เออตัวนี้มันคือ คือสิ่งที่ปะทุปะทะอยู่แหละ สิ่งที่แบกรับอยู่สิ่งที่ต้องอดทน ฝืนข่ม อะไรอะไรอยู่แหละปีที่ผ่านมานะอันนี้อันนี้หมอรู้สึกฟิลปีที่ผ่านมานะครับ ทำอะไรดีๆแล้วก็ไม่เคยจะได้ดีกับเขาเลย หมายความว่าสมมติสมมตินะในในบริษัทเราก็ทุ่มเททำงาน แต่ดันโปรโมทคนอื่นซะงั้น เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผลงานกูอะไรเงี้ยเออ คือมันจะถูกหมางเมินหรือถูก เอารัดเอาเปรียบบางอย่างที่ในสิ่งที่เราทำเนาะนี่คือความรู้สึกที่ <coughs> คนวันเสาร์เจอ ที่ผ่านมา และเข้มข้นมากๆช่วงปลายปีถ้าใครเป็นเหมือนหมอนะ มันจะเข้มข้นมากๆช่วงปลายปีหมายความว่างานที่มีอยู่ปัญหาที่มีอยู่ก็พอตัวอยู่แล้ว มันจะมีส่วนให้ต้องมาช่วย ปัญหาอื่นๆน่ะโดยเฉพาะคนที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเราเนาะ ต้องไปแก้ไขให้เขาต้องไปทำเช็ดตามล้างให้เขาและหรือต้องแบกรับปัญหาแทนเขา จริงหรือไม่จริง นี่พูดด้วย inner ตัวเอง วันเสาร์นี้ฆ่าตายยากมากอย่าอย่าไปฆ่าคนวันเสาร์แล้วบอกให้หนึ่ง คนวันเสาร์จะบอกว่า ทีมึงกูไม่ว่าหรอก แต่คีค่าเนี่ยข้าก็จะเมตตาเองอะไรเห็นไหมคนวันเสาร์จะมีความเมตตาอยู่ในใจ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็จะจำฝังใจแล้วกันจำฝังใจว่าใครที่ดีกับเขาใครที่ทำอะไรกับเขาไว้ ขอบคุณนะครับเนี่ยหมายความว่า อันนี้มันเป็นรหัสเนาะ เป็นรหัสที่ คนแต่ละวันก็จะแตกต่างกันบุคลิกของคนวันเสาร์คือ ถ้าใครทำไม่ดีกับเขาเนี่ย เขาก็ยากมากที่จะที่จะคือจะตาตาฟันฟันเนี่ยคงไม่ทำ แล้วมีความทุกข์เขาจะเก็บ เขาจะหลีกเล้นเขาจะกลืนเอาไว้เขาจะกลืนเลือดตัวเองเขาจะไม่ไม่ได้บอกใครแต่ว่า ก็จำเอาไว้เถอะ มันจะจำจำแม่นเลยแล้วก็อย่าให้ถึงทีแล้วกัน แต่พอถึงทีแล้วก็ทำใครไม่ลงด้วยความที่มันมีความอ่อนบางอย่าง ที่มันภายนอกอาจจะดูแข็งแข็งแข็งทึมๆเนาะหมายความว่าไม่ได้แข็งกร้าว แต่ภายในมันเป็นเต็มด้วยความอ่อนโยนของจิตใจ ค่อนข้างไปทางอ่อนไหวและอ่อนแอซะด้วยซ้ำ อันนี้เอาตัวเองมาพูดนะครับ สุภาพตอนนี้มันคือ ความเป็นตัวคุณแหละวันเสาร์ที่คุณใจร้ายกับใครก็ไม่ลง ให้ทำใครก็ไม่ทำหรอก แต่ก็โกรธนะแต่จะให้ล้างแค้นกูไม่ทำหรอกก็คือถือว่าโอเค ทางใครทางมัน เนาะก็คือบุญที่ เราได้สะสมความเป็นแบบเนี้ยมาแล้ว โอเคแหละจังหวะที่มันต้องโดนต้องรับทำดีไม่ได้ดีความดีไม่ได้ส่งผลเนี่ย มันจะมีสภาพนี้แหละ ขอให้อดทนนะครับขอให้อดทนเอาไว้หมอบอกว่าตัวเนี้ยสุภะ มันมาเข้ามาแล้ว มันบ่งบอกว่าความดีที่คนวันเสาร์ทำจะปรากฏผล โดยเร็ววัน โชคลาภที่คนวันเสาร์คลาดเคลื่อนไปจะมีความ แม่นยำและเข้ามาในเร็ววันนะครับสิ่งที่คนวันเสาร์คิดและปรารถนานะครับจะสำเร็จส่งผลในเร็ววันครับ confirm คำทำนายนี้อยู่ในรอบของก่อนสิ้นปีนี้ก็หมายความว่าอีกไม่กี่วันจะสิ้นปีแล้วนะครับถ้าจะเป็นเกณฑ์ของโชคลาภ มันจะเป็นเรื่องของความสุขความสมหวังที่คนวันเสาร์จะได้รับครับ confirm อ่ะเขียนไว้ก่อนสุภะนะครับ สุภะอยู่ในตำแหน่ง เลขเก้ามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ก่อนนะ ไพ่ตัวนี้คือ เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนวันเสาร์ยังยืนหยัดได้อยู่ได้นะ คุณทำเพื่อเพื่อเขาเหล่านั้นคุณยอมทน ให้คนเขาว่าให้คนเขาประนามให้คนเขา จิกกัดเนี่ย ก็เพื่อบุคคลเหล่านี้เห็นไหม เห็นไหมครับ เออ แล้วถ้าเราอดทนได้มากพอเนาะจังหวะที่มันจะต้องโดนก็ต้องโดนเราก็ต้องยอมรับเนาะสิ่งเหล่านี้มันมันคือความขึ้นลงชีวิตเราแหละ เอออย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจอย่าได้ท้อแท้สิ้นหวัง บริหารจัดการความรู้สึกตัวเองให้ได้นะครับกลับขึ้นมาเป็นคนเป็นแบบตัวเองให้ได้หมายความว่า ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามถ้าตราบใดที่เรายังยัง ยังไหวอยู่นะ ก็เพื่อความสุขของคนที่เรารักนะครับอ่ะคิดไว้แบบนี้นะครับแล้วคุณจะมีกำลังใจนะครับ ตัวนี้ confirm นะว่าสิ่งที่คุณคิดกำลังจะประสบความสำเร็จสิ่งที่คิดจะเป็นไปตามปรารถนานะครับ โดยถ้าเป็นโชคลาภ ในรอบก่อนปีใหม่นี้นะครับ คนวันเสาร์จะมีแนวทางมาจาก ตะดัด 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 อืม อ่ะให้อย่างนี้แล้วกัน คนที่เจอความทุกข์เยอะๆจิตใจจะเข้มแข็งนะครับ ถ้าผ่านได้นะ พอจิตใจจะเข้มแข็งอ่ะ จะมีบางจังหวะที่ซิกเซนลางสังหรณ์คุณจะโคตรตรงเลย ซึ่งหมอก็ได้มาแล้วด้วยเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกช่วงท้ายไลฟ์นะไม่รู้จะออกหรือเปล่านะ มันจะเป็นเลข จากความรู้สึกตัวเองครับ confirm ความรู้สึกคืออะไรบ้าง ในสภาวะที่เป็นความฝันก็ได้นะครับ คุณฝันอะไรบางอย่างแล้วคุณจะไปตีไปอะไรแทนค่าอะไรแล้วได้หมดเลย แต่อย่าเชื่อใครเลยหมายความว่าไม่ต้องไปมองเลขใครเลย ขอเป็นเลขที่ตัวเองชอบเลขจากความรู้สึกที่ตัวเองไปเจอมา อาจจะเพื่อนเพื่อนคลิปผ่านแล้วไปเจอคลิปนี้มาแล้วมันก็เป็นเลขแบบนี้ซ้ำๆอาจจะขับรถไปแล้วเจอทะเบียนเลขเลขนี้ซ้ำๆเลขเหล่านั้นอยู่รอบๆตัวคุณแล้วมันเน้นย้ำว่า ฉันไงฉันไงก็ฉันน่ะสิ อะไรแบบนี้ นะครับ ดังนั้นในรอบนี้ขอให้คนวันเสาร์มีความ วางความกังวลทั้งหมดลง นะครับและจับความรู้สึกตัวเองโดยเฉพาะก่อนหลับก่อนนอนเนาะใครที่สมมติไว้พาอยู่แล้วทำตามปกติใครที่ใช้ลมหายใจสี่สิบแปดได้ทำนะครับใครที่มาคุยกันปลดล็อกจะรู้ว่าหมอบอกว่าให้ทำก่อนก่อนก่อนหลับกับก่อนตื่น นะครับอ่าตัวนี้จะชัดเจนมากๆนะครับ คุณจะได้ตัวเลขจากความรู้สึกตัวเอง confirm ครับ มีแค่นี้เลย มีแค่นี้ครับ เลขนำโชคของคนวันเสาร์จึงเป็น เลขหนึ่งก็คือเลขสิบเอ็ดเนาะตำแหน่งตัวกัมมะเป็นสิบเอ็ด กับเลขเก้านะครับหนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งได้หมดเลยนะครับ โดยที่เลข หน้าไพ่เป็นเลขหก นะครับเลขหน้าไพ่เป็นเลขหก ตัวนี้หมอเติมให้แป๊บนึงนะ หมอเติมให้นะครับ เติมแปดไปอีกตัวครับเป็นหกแปดแปดหกครับเลขหน้าไพ่ ของคนวันเสาร์เป็นหกแปดแปดหกครับ คนวันเสาร์จบครับ